ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดู เจอประยุ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Do Not Open นะฮะ หรือแปลง่ายๆเลยก็คืออย่าเปิดนั่นเองนะฮะ ซึ่งเกมนี้น่าจะเป็นเกม Horror นั่นแหละคิดว่านะ เห็นชื่อมันน่าสนใจดีก็เลยเข้ามาเล่น <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอย่าเปิด ถ้าเปิดแล้วจะเจออะไรนะฮะ ซึ่งอย่าเปิดที่ว่าก็คงอย่าเปิดประตูนั่นแหละมั้ง เพราะมีแต่ประตู ในเมื่อเขาบอกอย่าเปิดเราแทงสวนแม่งเลยเปิดปุ๊บ You need the key to open คุณต้องการกุญแจอ่ะฮะ ฝั่งนี้อ่ะ มันไม่มีดนตรีอะไรเลยนะเนี่ย ปกติเกม Horror มันควรจะมีดนตรีแบบบิวให้เราแบบ ตกใจกลัวอะไรอย่างงี้ ไม่มีอะไรเลย มีประตูบานเดียว กดอ่าอันนี้เปิดได้ด้วยนะฮะ คิดว่าถ้าเปิดจะเจออะไรหรือเปล่า ยังไม่มีอะไรมามาบิวเราเลยอ่ะ มันไม่มีจริงๆนะ แบบดนตรงดนตรีก็ไม่มี หรือผมปิดเสียงไว้วะ ก็ไม่ได้ปิด มีแต่เสียงเดินเรา โอเค อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ๋อแหลก โอเคครับ สาม สอง หนึ่ง เปิด โอ้โห ค้างถูกเวลาด้วย โอ้ ทำไมมันมืดอ่ะ โอ้ my god โอ้โห มาเอางี้เลยเหรอ ผมเกลียดมากเลยนะ ไอ้ที่ข้างๆมืดตึบและตรงกลางสว่างเนี่ย อะไรจะวิ่งมาหรือเปล่า กุญแจ ถ้าเราไปเก็บกุญแจอะอย่ามีอะไรวิ่งสวนมานะปึ๊บ หันหลัง <laughs> อย่าดิ ไม่มีอะไร หันหลังไปได้ไหมอะจุ๊บปึ๊บ ไม่มี โอ้ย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 ประตู ประตู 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 โอเค อุ้ย เมื่อกี้ทำไม คิว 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 โอเค โอเค อย่ามีอะไรนะ อย่ามากรีดแบบเมื่อกี้นะ ไม่รู้เสียงกรีดมันจะเข้าหรือเปล่า แต่แต่ได้ยินกู <laughs> ตกใจ ไม่ได้กลัว ตกใจ นี้ ไอ้กล่องนี้คือช็อกโกแลต <laughs> โอเค เหลือประตูนี้บานเดียวแหละ อย่าเปิดนะฮะ แต่แน่นอนว่าเกมมันออกแบบมาให้เราแทงสวนก็คือต้องเปิดครับ ตอนนี้เราเปิดได้แล้ว Please Q to open the door สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ มีกล่อง ต้องเปิดจริงๆเหรอ <laughs> ต้องเปิดจริงๆเหรอ ถ้าเปิดแล้วมัน jump scare กรี๊ดเลยนะ Please อุ๊บ